ก็เข้าใจว่าทางกรรมการยังไม่ได้โอนแต่ขณะนี้ก็คือยืนยันได้ว่าห้าจังหวัดนี้ยังไม่ได้โอนแน่นอนครับ แต่วันนี้ติดใจเรื่องตัวเลขบางอย่าง เพราะตัวเลขที่เราจะไป ไปผมก็อยากขอยกเอาตัวเลขนี้เข้ามาเป็นงบประมาณส่วนที่เหลือ ของปีห้าสาม แต่ต้องมีรายงานให้กับทางกรรมการได้รับทราบเป็นเป็นเป็นรายบุคคลไปเลยว่าขณะการปฏิบัติของพื้นที่ว่ามีรายงานผลการประเมินผลในแต่ละโครงการเป็นอะไรบ้างโครงการที่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกรวมทั้งถึงโครงการสุดท้ายโครงการงานสมัชชา มีงบประมาณเหลือในแต่ละโครงการเท่าไหร่เป็นตัวเลขชัดเจนพร้อมทั้งรายงานสรุปต้องต้องมาต้องต้องส่งต้องดูกันนะต้อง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 สอดคล้องกัน ที่คุณศิวกรนำเรียนว่าสองแสนเศษเนี่ยจะเอาไปทำอะไรจะขอยื่นญัตติปรับโครงการปีห้าสามอย่างไรกับใช้งบประมาณตรงนั้นครับ เชิญครับ คุณเมธาพิสิทธิ์เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ คือในส่วนที่เหลือเนี่ยก็มองว่าเท่าที่เราเคยจัดกิจกรรมกับเด็กเยาวชนแล้วก็กลุ่มสตรีเนี่ยที่เขามีความสนใจอยากให้มีกิจกรรมให้เขาได้มีโอกาสมาคุยกันเพราะส่วนหนึ่งก็คือเยาวชนเนี่ยสนใจงานเหล่านี้ด้วยแล้วก็เราก็มองว่าเยาวชนก็คืออนาคตที่ต้องมาเป็นผู้นำในอนาคตต่อไปก็อยากจะเสนอให้ที่ประชุมทราบว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะใช้งบประมาณตรงนี้จัดกิจกรรมให้เขาได้มาพบปะเจอเจอกันแล้วก็มีการทำแผนหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจะทำก็คือเรื่องของทรัพยากรนี่แหละค่ะเพราะว่าภาคเราก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำไปสู่การจัดตั้งสภาทรัพยากรต่อไปด้วยก็เห็นว่าถ้าท่านคิดว่ามีข้อเสนออย่างอื่นก็เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็ก็เห็นด้วยนะครับ คืองบในส่วนที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่า เรามาปรับ ทำกิจกรรม ซึ่งมันก็เป็นฐานที่จะใช้รองรับ ในการทำงานปีห้าสี่ซึ่งในปีห้าสี่โครงการที่เราใช้แล้วก็ดำเนินการอยู่เนี่ย เป็นโครงการ ที่เรายึดยุทธศาสตร์ที่หกนะครับมันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับในการบริหารจัดการทรัพยากรที่เป็นธรรม ซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรา ได้ปรับงบประมาณนะครับได้ได้ปรับงบประมาณเพื่อ สร้างกระบวนการแล้วก็ทำฐาน นะในการที่ดำเนินการในต่อปีห้าสี่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรเนี่ยก็จะก็จะเป็นประโยชน์ เอ่อแล้วผมเองก็เพิ่งจะได้รับประสานจาก จากเยาวชนนะครับเครือข่ายเยาวชนที่เราไว้ได้ได้ดำเนินการไว้เนี่ย ในช่วงปีห้าสามเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมก็เลยให้ข้อคิดเห็นไปว่าในส่วนของคณะกรรมการเองเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ยังยัง ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนเครือข่ายเยาวชนที่เราไปดำเนินการอยู่แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเด็กและเยาวชนเองเนี่ยก็อยากจะมีการ มีเวทีพูดคุยกันนะครับมีเวทีพูดคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเด็กให้ความสนใจมากนะครับแล้วผมก็เลยคิดว่าในงบประมาณที่ยังยังยังคงค้างอยู่เนี่ยนะถ้าเราปรับมาใช้กับกระบวนการนี้เนี่ยก็คิดว่า
เนี่ย คือ ในปีห้าสี่เนี่ยหมายถึงว่ายุทธศาสตร์ในการ ดำเนินกิจกรรมเนี่ยคือเราใช้ยุทธศาสตร์เรื่องการจัดการทรัพยากรเนี่ยผมจึงอยากจะได้ให้ในส่วนของเครือข่ายเยาวชนที่มีอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ให้มีการจัดเวทีในเรื่องของการจัดการทรัพยากรท้องถิ่นเนี่ยของเยาวชนที่เรามีพื้นที่เป้าหมายอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดพื้นที่เนี่ย โดยมีพื้นที่ละคนเนี่ยเพราะเราถือว่าเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการที่จะเป็น เป็นแรงในการที่จะช่วยเหลือในพื้นที่หลังจากได้มีการอบรมได้ความรู้ลงไปเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะได้มีเวทีของเฉพาะเยาวชนขึ้น ไม่รวมสตรี เฉพาะเยาวชนเลยนะครับเพราะเยาวชนเนี่ยพอได้แนวคิดปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าเป็นคณะทำงานคนหนึ่งในพื้นที่ นะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากเสนอแบบนี้ครับ
วิชาการไปถอดบทเรียนซึ่งได้ผลไม่ได้ผลแค่ไหนก็ยังไม่มีเอาผลออกมา ครับแล้วพรุ่งนี้เราก็มีเรื่องถอดบทเรียนนะครับก็บอกว่าในกลุ่มเล็กกลุ่มเรา แล้วถ้าบอกว่างบเหลืออีกสองแสนกว่าบาทนี้ก็ถอดบทเรียนอีก มันเหมือนกับทำกิจกรรมซ้ำๆๆในหัวข้อ ถ้าถ้าจะทำอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าจะเหมาะก็คือทำมุ่งประเด็นได้ไหมอย่างถอดบทเรียนก็เรื่องทรัพยากรเพื่อส่งต่อไปสู่โครงการปีห้าสี่ มันก็ขีดวงของการถอด ว่ามุ่งไปที่ เรื่องเรื่องที่จะส่งผลไปสู่การทำโครงการปีห้าสี่ เพื่อจะได้อธิบายกับส่วนรวมได้ว่าเออมันไม่ได้ทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับมันมีเป้าหมายตรงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเวลาพูดออกไปมันจะได้ง่ายสื่อกับส่วนรวมเขาได้ว่า ใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลครับ
ครับก็น่าคิดนะ
คือขออนุญาตครับ ผมสั่ง คือจริงๆวันที่สิบ สิบเอ็ดมันไม่ใช่เรื่องการถอดบทเรียน คือมันเป็น มันเป็นงานเวิร์กช็อปของ คณะกรรมการ ส่งเสริมภาคการตะวันตกที่จะต้องเตรียมเตรียมงานปีห้าสี่เตรียมแผนการดำเนินงานปีห้าสี่ นะครับ การถอดบทเรียนกับการเวิร์กช็อปเตรียมเตรียมงานของแผนห้าสี่ต่างกัน ถอดบทเรียนก็คืออย่างที่พี่สุรินทร์หลายท่านก็คือพูดถึงเชิญ จังหวัดหรือว่าเครือข่าย network เราทั้งหมดที่ทำงานภายใต้โครงการปีห้าสามทั้งหมดเนี่ย มาสรุป ผลการดำเนินงานมาถอดนะฮะในสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ในการปฏิบัติการนะครับไม่ใช่ของคำว่าถอดบทเรียนไม่ได้เอาเรื่องไม่ดีมาคุยกันนะเอาเรื่องดีมาเพื่อที่จะทำเป็นองค์ความรู้ นะเป็นคู่มือในการทำงาน นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต่างกันคือพวกนี้เนี่ยที่เราใช้งบประมาณที่ยังยังที่งบประมาณของปีปีที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะใช้เป็นกระบวนการเรื่องของการเตรียมเตรียมความพร้อมการดำเนินงานปีห้าสี่ นะครับ เราใช้งบประมาณที่ที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะแล้วเราก็เราก็จะใช้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมาดูว่าไอ้ที่ห้าปีห้าสามเราทำมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันติดขัดมีปัญหาอะไรนะครับแล้วปีห้าสี่เนี่ยเราจะทำยังไงนั่นคือเป็นการวางแผนในการทำงานปีห้าสี่แล้วก็มาดูปีห้าสามว่า
เนี่ยผมทำงานอยู่ภาคประชาชน เป็นคนของประชาชนอยู่แล้ว นะครับ คือเป็นกำนันอย่างที่ท่านทั้งหลายรู้ว่าก็จะอยู่กับประชาชน เหมือนกับท่านประธานนะ นะ ก็ทำงานในเรื่ององค์กรเนี่ยโดยเฉพาะขององค์กรการเงินกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านของหลวงเนี่ยทำมา ยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่ปีสามหนึ่ง จนในจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องยอมว่ากลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านของหลวงนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มมาตรฐานกลุ่มหนึ่ง ที่สามารถเป็นต้นแบบได้แล้วก็ ยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ ที่เมื่อวานนี้ต้องกลับไป ไม่สามารถร่วมเวทีกับพวกเราได้นั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับไปปิดงบดุล ครับเพราะว่า เพื่อจะเตรียม ประชุมวิสามัญวันที่ ยี่สิบหก แต่ถ้าท่านทั้งหลาย มีเวลาก็เรียนเชิญไปนะครับวันที่ ยี่สิบหก เวลาประมาณห้าโมงเย็น ที่อบต.แพง และก่อนที่จะทำตรงนี้ก็หมายว่าเดิมทีก็ทำอยู่ในเรื่องกลุ่ม อยู่ๆในทางสถาบันพชเนี่ยพวกพวกก็บอกว่า ไปช่วยทำงานหน่อยนึงเพราะว่าเดิมทีพชเข้ามานั้นเนี่ยเกิดตั้งแต่ปีสี่สาม แต่ว่าสมุทรสาครนั้นเนี่ยจะเป็นน้องสุดท้าย ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ก็คงทราบ ว่าสมุทรสาครนั้นได้เข้าไปที่หลัง ในกระบวนการเขา ซึ่งไม่มี ไม่มีคนไปเชื่อม เราก็เข้ามาเชื่อมให้
งบปีห้าสี่เราต้องตั้งเสริมอย่างนี้ก็คือข้อคิดเห็นของผมนะอยากให้มีภาคส่วนแต่เน้นเยาวชนเน้นสตรีก็ได้แต่ว่าต้องมีภาคส่วนอื่นเข้าไปเสริมเหมือนสภาพัฒนาการเมืองที่ทำนะครับ
เชิญค่ะคุณรัชวิน
ขอขอนิดนึงครับก็เห็นด้วยนะครับกับเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะแต่ว่าถ้าเราสามารถทำเสริมว่า ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขับเคลื่อนเป็นระยะระยะนะครับสองปีก็มีคำว่าทบทวน ทบทวนตรงนี้ก็คือมันน่าจะต้องมีบทเรียนอะไรต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงรูปธรรมที่การทำมาสองปีที่ผ่านมาผมก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้บางส่วนนะถ้าทำได้ก็คือให้สามารถสรุปเป็นบทเรียนในสองปีของภาคกลางบนตะวันตกนะครับเพื่อที่อย่างน้อยก็ประกาศให้กับสาธารณชนหรือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้อันนี้อาจจะเป็นงานเพิ่มนะแต่ก็เห็นด้วยกับการทำกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแต่ก็อยากให้เห็นร่องรอยนะครับในเชิงของความรู้หรือบทเรียนประกาศกับสาธารณชนเพื่อการประชาสัมพันธ์เผยแพร่เป็นเป็นบทเรียนของภาคกลางตะวันกลางและก็ตะวันตก